สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ ในส่วนของไฟนะครับปลูกผักนะครับ หลอดไฟแบบ เป็นเทปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหลอดไฟสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกทั่วไปนะครับซึ่งสามารถปลูกในที่ร่มนะครับหมายถึงว่าปลูกในอาคารได้นะครับเพื่อนๆเพื่อป้องกันแมลงนะครับป้องกันโรคนะครับแล้วก็ บางท่านมีสถานที่เยอะนะครับก็สามารถปลูกพวกนี้ได้นะครับ อันนี้นะครับผมเคยทำไปวิดีโอไปนานแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับมาเจอของดีแล้วก็ ลองใช้ดูแล้วมัน work นะครับเจ้านี้นะครับเพื่อนๆ ก็มาดูกันเริ่มต้นเลยครับ ตัวนี้ผมสังเกตดูนะครับก็ไม่เบานะครับขายไปแล้ว309ออเดอร์นะครับ ล่าสุดนะครับเพื่อนๆผมซื้อเข้าประมาณนะครับ ก็ซื้อมัน10,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ซื้อไป30ขดนะครับเห็นไหมฮะ ก็ จริงๆซื้อมาหลายครั้งแล้วครับครั้งละ5ครั้งละ10นะครับล่าสุดนี้ซื้อไป30เลยนะครับ ก็แค่เจ้าเดียวเนี่ยนะครับซื้อเป็นหมื่นเลยเพราะว่า ของเขาดีนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับเพื่อนๆในท้ายวิดีโอนะครับผมจะมาสอนต่อนะครับ ได้มาแล้วเนี่ยมาต่อกับอะแดปเตอร์ยังไงนะครับเดี๋ยวจะมีสอนในท้ายวิดีโอนะครับ รบกวนเพื่อนๆดูให้จบนะครับวิดีโอนี้นะครับโอเค ครับก็มาดูราคาก่อนนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าท่านเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับอาจจะงงว่าเอ๊ะมันราคาเท่าไหร่กันแน่นะครับวิธีการนะครับ ให้เลือกนะครับซึ่งบางท่านก็จะงงว่าเอ๊ะมันเยอะจังอะไรเลือกไม่ถูกนะครับ ลองเลื่อนมาดูข้างล่างนะครับ เขาจะบอกนะครับว่ามี2รุ่นครับ คือรุ่นไม่กันน้ำนะครับกับรุ่นกันน้ำนะครับ IP20 นี่คือไม่กันน้ำนะครับ ที่จริงแล้วผมมองว่าเอาตัวนี้ดีฮะถูกดีแล้วก็ ที่จริงแล้วมันก็ไม่จำเป็นเนาะที่จะต้องไปตากแดดตากฝนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเอาตัวธรรมดาก็พอนะครับ IP20 นะครับราคาจะถูกกว่านะครับ แล้วก็นะครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับ red นะครับหมายถึงว่า red กับ blue นี่ก็คือแดงกับน้ำเงินเนี่ยอัตราส่วนนะครับ หลอดแดงอาจจะ8หลอดนะครับแล้วก็ตัวน้ำเงินเนี่ย1หลอดนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเลือกนะครับต้องเลือกเองนะครับ ทีนี้ พวกนี้นะครับ มีข้อแนะนำครับ คือถ้าอยากให้ต้นไม้โตเร็วๆเป็นผักกินใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เลือก8:1ครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเราไม่ได้เน้นดอกเน้นอะไรพวกนี้นะครับนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับก็คือเป็นรายละเอียดนะครับเขาจะบอกว่า ใช้ไฟ12โวลต์นะครับและมีทั้งหมดนะครับ60หลอดนะครับ60 LED เนี่ยนะครับ ยาว5เมตรนะครับทุกขดจะ5เมตรหมดเลยนะครับอันนี้ขายไม่ขายแบ่งนะครับเจ้านี้นะครับซึ่งเราก็มาตัดเองครับบางท่านโต๊ะปลูก2เมตรนะฮะเหลือไปก็ ไปตัดเอง1เมตร2เมตรก็แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วก็ มาดูข้างล่างครับนี่อันนี้เป็นแนวนะครับเพื่อนๆความสูงนะครับสามารถที่จะ ระยะความสูงนี่หนึ่งไม้บรรทัดกว่านะครับจะเหมาะมากๆนะครับ แต่สูงกว่านั้นก็ได้นะครับ ความเข้มของแสงก็จะน้อยลงนะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องสูงมาก เป็นดีที่สุดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ อันนี้คือหน้าตาเวลาขยายนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็วิธีการต่อนะครับ เขาจะมีนะครับเพื่อนๆตัวที่ตัดได้นะครับตรงนี้ครับ เพื่อนๆสามารถตัดได้เลยนะฮะถ้าเจอตรงนี้นะครับเช่นจะตัดแค่นี้นะ เวลาตัดอย่าไปตัดโดนหลอดอย่างนี้นะครับไม่เอานะครับโดนไม่ได้เสียเลยนะครับ ให้ตัดตรงที่มีนะครับ ตรงแดงตรงนี้ครับตัดเลย อย่างเช่นตัดตรงนี้นะครับต้องการ3หลอดนี้ก็มาตัดตรงนี้นะครับแต่ความเป็นจริงเราต้องการเมตร2เมตรถูกไหมฮะ เนี่ยเทคนิคในการตัดมีแค่นี้ครับ มาดูกันหน่อยสินะครับ มีทั่วโลกเขานิยมกันไหมนะครับเจ้านี้นะครับ ถ้าทั่วโลกนิยมก็แสดงว่าเป็นของดีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ขนาดคนเกาหลีเหนือนะครับยังซื้อ2ล็อตนะฮะ2ขดนะครับ รัสเซียซื้อ2ขดเนี่ยฮะของมันมีคุณภาพนะครับทั่วโลกนะครับ เห็นไหมฮะบางคนซื้อ5ล็อตเลยเห็นไหมฮะ อันนี้ผมชอบดูตรงนี้ครับเพราะว่าสร้างความมั่นใจว่าสินค้านี้มีคุณภาพนะครับ เห็นไหมฮะประเทศอะไรเนี่ยรัสเซียเนี่ยคนเนี้ยซื้อไป20เลยครับเพื่อนๆสงสัยไปทำฟาร์มหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็ซื้อไปขายนะครับ นี่ผมสังเกตดูนี่แบบ คือ ตัวนี้สำคัญนะครับ คนไทยเห็นไหมฮะซื้อไป4ล็อตนะครับ เนี่ยฮะจากที่ผมซื้อวันนั้นนะไม่กี่วันนะครับคนกลับมาซื้อเพิ่มอีกเยอะแยะเลยก็แสดงว่าเจ้านี้ขายได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ ขายดีนะครับเนี่ย10ล็อตนะครับเกาหลีใต้นะครับ ประเทศพัฒนาแล้วนะครับอย่างเกาหลีใต้นะครับเพื่อนๆประเทศที่มีเทคโนโลยีสูงนะเขายังซื้อนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนจะถามผมมากเลย อาจารย์ครับของจีนจะดีไหมนะครับผมบอกไม่ได้ครับดีไม่ดีนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปรู้ว่าเขาผลิตยังไงเนาะบริษัทแต่บริษัทนะครับแต่ผมดูอย่างนี้ฮะ คนเกาหลีคนญี่ปุ่นถ้าเขามาซื้อตรงนี้ผมโอเคครับแล้วเขาไม่ใช่ซื้อ1อันนะครับก็ซื้อเป็น10นะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะซื้อไปสัก1ขดมาลองดูก่อนก็ได้นะครับ พอดีแล้วก็ซื้อเพิ่มนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ย่อมาจากอาจารย์ อะไรเนี่ยจิมหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยของผมครับรหัสของผมเนี่ย นะครับ ดีไม่ดีไม่รู้ครับผมซื้อ28ล็อตนะครับเห็นไหมครับ ในเมื่อเจอของตัวเองแล้วเนี่ยซื้อไปเมื่อตอนวันที่4นะครับมกราคมนี้เองครับ นะครับผมซื้อ28ล็อตนะครับ <laughs> ลองคูณเข้าไปนะครับ ก็ซื้อเป็นหมื่นนะครับแค่เจ้าเดียวเนี่ยนะครับ ก็ดีไม่ดีไม่รู้ครับ28ล็อตนี้ใช้หมดแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ซื้อมาตุนเล่นๆนะครับไม่ซื้อมากักไว้นะครับคือใช้หมดแล้วครับตอนนี้ โอเคครับ มาดูต่อครับเมื่อเพื่อนๆนะครับได้ รู้แล้วว่า8หลอดต่อ1หลอดเนี่ยมันเหมาะกับเราสมมตินะครับ เราจะปลูกผักกินใบนะฮะสมมติ ก็เลือกตรงนี้เลยครับ ที่ผมบอกไปไหมฮะ IP65 จะแพงกว่าเพราะกันน้ำได้นะครับ เรามาดูตัวอื่นสิ IP20 สิ8ต่อ1เหมือนกันนะดูตัวเลขนะครับตัวเลขจะเหมือนเดิมไหมนะครับกดปึ้งเข้าไปเห็นไหมฮะลดไป2เหรียญเพราะฉะนั้นกันน้ำกับไม่กันน้ำจะต่างกันนะครับถ้า5เมตรนี้ต่างกัน2เหรียญครับ นะครับต่างกันประมาณ70กว่าบาทนะครับ นะฮะตีไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับถ้าจะเอากันน้ำก็เลือก IP 60ถูกไหมฮะ จากนั้นก็กดชั่วซื้อไปเลยครับเพื่อนๆนะครับ เวลากดซื้อนะครับเขาก็จะให้ท่านรอ12วันนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ประมาณ22วันเกือบเดือนนะครับ แต่ผมโชคดีหน่อยครับผมซื้อเขาเยอะไงฮะเป็นลูกค้ารายใหญ่ฮะซื้อเป็นหมื่นกว่าบาทเนี่ย ผมก็แปลกใจมากเลยนะ ผมก็ไม่ได้ไปบวกเพิ่มนะเนี่ยไอ้พวก4เหรียญ10เหรียญอะไรเงี้ย เขาส่งให้ผมประมาณอาทิตย์กว่าๆเองนะครับ เอาใจครับพูดง่ายๆเขาส่งแบบประมาณว่า EMS มาเลยครับมาเลย เสียภาษีด้วยครับเพื่อนๆต้องเสียภาษีครับถ้าซื้อเยอะนะครับ เห็นไหมฮะภูมิใจเป็นคนไทยต้องเสียภาษีครับ ภาษีเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่ท่านซื้อเยอะซื้อน้อยนะครับผมก็เสียภาษีมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับ ซื้อมาเยอะเราก็ต้องเสียภาษีเป็นเรื่องธรรมดาครับเพื่อนๆ โอเคครับเมื่อเลือกแล้วนะครับราคารู้แล้วกดซื้อเรียบร้อยนะครับก็รออย่างเดียวครับร้องเพลงรอนะครับเพื่อนๆต่อไปครับ อีกประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยผมจะมา ทำการ ต่อ สายให้ดูแล้วกันนะครับว่าของถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยมาถึงบ้านเราแล้วเราจะต่อยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็คงจะแค่นี้เนาะเรื่องราคารู้แล้วเรื่องสเปคอะไรคร่าวๆผมก็แนะนำไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อแล้วกันนะครับ
ครับเรามาต่อกันเลยนะครับหลังจากที่สินค้าได้เดินทางมาถึงบ้านเราแล้วนะครับแกะกันเลยครับ เห็นไหมฮะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเพื่อนๆ ก็ แนะนำนะครับอะแดปเตอร์ 5 แอมป์ครับเพื่อนๆทำไมต้องใช้ 5 แอมป์เพราะว่า 5 แอมป์เนี่ยมันจะทำให้ตัวนี้ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าพวกนี้ ใช้ไฟเยอะนะครับ เปิดทั้งวันนะครับ เปิดนานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้อะแดปเตอร์ที่เล็กนะครับก็ทำให้ร้อนนะครับอะแดปเตอร์ก็จะร้อน เพราะฉะนั้นให้แนะนำให้ใช้ 5 แอมป์นะครับเพื่อนๆ 5 แอมป์ก็ตามร้านค้าเขาก็ขายกันทั่วไปนะครับ 700 กว่าบาทนะครับ800แล้วแต่นะครับ ก็ ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ถ้าหาแล้วไม่ได้ยังไงก็ลองทักมาในไลน์นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ตัวนี้ ก็มาดูกันเลยครับสำหรับท่านที่ได้ของมาแล้วนะครับสิ่งที่ต้องมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ท่านนะครับไปหาซื้อตัวนี้นะครับแจ็คตัวเมียนี้นะครับ ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เวลาไปหาซื้อก็ หาซื้อสองตัวนี้ได้เลยพร้อมกันเลยร้านเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเรียกไม่ถูกนะครับก็ถ่ายรูปหน้าจอนี้นะครับให้ ทางเจ้าของร้านเขาดูนะครับว่าต้องการแบบนี้นะครับ1ตัว ตัวมัน50 บาท40 บาทแล้วแต่นะครับ ครับมาดูวิธีการต่อนะครับก็ให้เรานะครับดึงบวกลบออกมาเลยนี่ฮะ หลังจากนั้นก็บวกก็จะมีบอกว่าบวกนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ลบก็ใส่ลบนะครับง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก แค่นี้เองครับ ถ้าแน่นแล้วนะครับ โอเคแน่นแล้วนะฮะเวลาใช้งานนะครับก็อะแดปเตอร์ไปเสียบอย่างนี้เองครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้เราเสียบไฟบ้านนะครับ ไฟบ้าน220ถูกแปลงมาเป็น12โวลต์นะครับผ่านตรงนี้นะครับ แอมป์5แอมป์แอมป์ที่เยอะทำให้ไม่ร้อนเปิดทั้งวันได้นะครับ อันนี้ก็จะสว่างเลยอันนี้ผมเช็คแล้วนะครับผมเลยไม่ต้องเสียบนะครับ ก็คือใช้งานได้ส่วนการใช้งานจริงนะครับเห็นไหมฮะเทปตรงนี้จะมีกาว 3M ให้นะครับ เราก็วัดเลยครับ ส่วน1เมตรตรงนี้เห็นทองแดงนี่ไหมครับ ก็ตัดนะครับ1เมตร จากนั้นก็ ไอ้บวกลบเนี่ยเราก็มาต่อสายบวกลบ ต่อได้อีก อะแดปเตอร์ตัวที่2ที่3ที่4ได้อีก แต่ถ้าตัวนี้ตัวเดียวผมแนะนำว่าให้ซิกแซกไป1โต๊ะปลูกไปแล้วก็ไปที่2โต๊ะปลูก เนี่ยเพราะ5เมตรนี่มันเยอะนะครับบางทีได้2โต๊ะปลูก บางทีได้2-3ชั้นนะครับแล้วแต่การทำของเพื่อนๆนะครับเทคนิค ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆนะครับวิธีการนะครับ สรุปนะครับใครไม่มีบัตรเครดิตนะครับหรือว่าซื้อไม่เป็นนะครับ หรือไม่อยากรอนานนะครับผมมีบ้างอยู่แล้วนะครับ ในสต็อกนะครับทั้งหมดผมก็จะสั่งแล้วก็ให้เพื่อนๆรอนะครับ ก็ทักมาในไลน์แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดท่านใดต้องการสำเร็จรูปแบบนี้นะครับผมจัดให้เป็นเซตอย่างนี้ให้นะครับถึงบ้านนะครับเพื่อไปรอปลูกกันนะครับ เนี่ยจัดให้เรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องไปเดินซื้อหาสิ่งเหล่านี้นะครับ ส่วนท่านใดที่โอเคอยากลองซื้อเองนะครับก็ซื้อมานะครับแล้วก็ ทำตามที่บอกนะครับ ก็ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ข้างล่างวิดีโอนี้เพื่อท่านจะได้กดเข้าไปซื้อนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับในคลิปนี้นะครับในเรื่องของหลอดไฟปลูกผัก นะครับผักไฮโดรโปนิกในร่มนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็น งานอดิเรกที่มีความสุขนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมจนถึง ช่วงท้ายของวิดีโอนะครับก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็คงจะขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ